เมื่อมันไม่มีตรรกะสมเหตุสมผลความสงสัยจึงใคร่ไต่ถามแน่นอนครับว่าอย่างที่บอกว่าถ้าตรรกะมันไม่สมเหตุสมผลหรือข้อมูลที่ออกมามันไม่สมเหตุสมผลมันไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความสงสัยมันก็ต้องเริ่มนะครับอยู่แล้วความที่ทุกคนอยากรู้อยากถามมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติการที่ทุกคนมาตั้งคำถามมาวิพากษ์วิจารณ์หรือมาติดตามเรื่องนี้มันคือเรื่องที่มันไม่สมเหตุสมผลมันไม่โปร่งใสมันไม่ชัดเจนมันไม่ตรงไปตรงมาจึงทำให้เป็นประเด็นและมันก็จะเป็นประเด็นขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆตราบใดที่ยังไม่มีอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลให้ประชาชนได้รับทราบได้ยิ่งออกมาแก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆยิ่งออกมาแถผมบอกเลยว่ายิ่งเป็นชนวนทำให้เรื่องนี้ลามขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อมันไม่มีตรรกะสมเหตุสมผลความสงสัยจึงใคร่ไต่ถาม ข่าวเรื่องนักโทษเทวดาในหลายๆประเด็นยังมีความสงสัยอยู่ทำให้ประชาชนมองว่าคนที่มีอำนาจหน้าที่ทำเรื่องนี้ถูกต้องแค่ไหนเท่าที่ติดตามข่าวมาตลอดดูเหมือนว่าที่เคยลั่นวาจาไว้ว่าจะกลับประเทศไทยอย่างเท่ๆและจะไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวโดยไม่ต้องอาศัยพรรคการเมืองใดๆและไม่ต้องอาศัยกฎหมายนิรโทษกรรมใดๆน่าจะเป็นจริง ดังที่ได้ลั่นวาจาไว้ที่ผู้คนเขาสงสัยเพราะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่มีตรรกะที่สมเหตุสมผลอย่างนี้ถ้าหากประชาชนสงสัยคงไม่ว่ากันนะเพราะคนเราทุกคนต่างก็มีตรรกะธรรมชาติอยู่ในตัวที่สามารถพิจารณาว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันนั้นมีความสมเหตุสมผลหรือไม่ เราลองมาไล่เรียงสิ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันแล้วลองพิจารณากันดูว่าทำไมประชาชนจึงเกิดความสงสัยใครรู้ ตอนลงจากเครื่องบินเมื่อมาถึงเมืองไทยเขาดูเท่มากสง่างามอารมณ์ดีและตั้งแต่กลับมาร้อย กว่าวันแล้วเขายังไม่ได้เข้าคุกแม้แต่วันเดียวและไม่ได้อยู่ในสภาพของนักโทษด้วยไม่ว่าการใส่ชุดนักโทษหรือการก้อนผมการให้เหตุผลว่าเพราะเป็นคนป่วยเป็นคนชราประชาชนก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะเขาเคยเห็นคนชราที่มีโรคภัยไข้เจ็บ เป็นนักโทษเด็ดขาดใส่ชุดนักโทษและก้อนผมมาแล้วมันก็ชวนให้เกิดคำถามที่ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่ มาถึงเรือนจำไม่อยู่คุกอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็มีแถลงว่าเจ็บป่วย4โรคหลายคนที่สูงวัยฟังแล้วก็พอจะรู้ว่าเป็นโรคของคนชราทั่วไป อาจจะเป็นโรคเรื้อรังแต่ก็ไม่น่าจะรุนแรงเพราะโรคที่ดูแลควบคุมได้โดยไม่ต้องเข้าทำการรักษาในโรงพยาบาลแต่ไปพบหมอให้ตรวจดูอาการและจ่ายยาคนไข้ก็กินยาตามหมอสั่งออกกำลังกายกินอาหารตามที่หมอสั่งก็สามารถควบคุมอาการได้ถ้าหากมีวินัยก็อาจจะทำให้อาการทุเลาหรือรักษาระดับความรุนแรงไม่ให้เพิ่มขึ้นได้แต่อยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่ถึงวันก็ย้ายเข้าห้อง VVIP โรงพยาบาลตำรวจโดยป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้หมอทั้งสองโรงพยาบาลก็ไม่บอกเจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์ก็ไม่บอกอ้างว่าถ้าหากบอกจะเป็นการละเมิดสิทธิ์ของคนไข้ประชาชนก็รู้สึกไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะพวกเขาเคยได้ยินการแถลงอาการป่วยของคนไข้ที่ออกมาจากโรงพยาบาลนอนคุกกันหลายคนโดยเฉพาะสามกีบที่ออกมารักษาตัวนอกโรงพยาบาลนอกคุกหรือว่าคนเหล่านั้นยินยอมให้เปิดเผยได้ เวลาที่สื่อมวลชนไต่ถามฝ่ายราชทัณฑ์บ้างฝ่ายหมอที่โรงพยาบาลบ้างฝ่ายผู้มีอำนาจทางการเมืองบ้างยังไงพวกเขาก็ไม่บอกถามฝ่ายไหนก็ไม่ตอบโยนกันไปโยนกันมาจนความน่าเชื่อถือของเขา ล้มละลายหมดไปแล้วไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไรประชาชนไม่เชื่อแล้วการที่ประชาชนเป็นเช่นนี้จะโทษประชาชนว่าพยายามอยากรู้มากเกินไปจนอาจจะเข้าข่ายละเมิดสิทธิ์ของคนไข้ก็แค่อยากจะถามแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่สมเหตุสมผลมันจะเป็นการละเมิดได้อย่างไรก็พวกคุณไม่ตอบประชาชนก็ยิ่งสงสัยว่าทำไมถึงไม่ตอบเมื่อความจริงไม่ปรากฏข่าวลือก็เข้ามาแทนเมื่อเป็นข่าวลือก็เข้ามาหาต้นตอไม่ได้ว่าใครเป็นต้นตอของข่าวลือเมื่อความจริงไม่มีประชาชนจำนวนหนึ่งก็พร้อมที่จะเชื่อข่าวลือแล้วก็กระพือกันต่อบนโซเชียลมีเดียที่เป็นสื่อเปิดใครอยากพูดอยากเขียนอะไรก็ได้ เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ลองไปรวบรวมการ์ตูนทางการเมืองและบทความทางการเมืองที่มีคนเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้มีภาพที่มีบางคนสั่งผู้มีอำนาจดูแลเรื่องการจัดการผู้คุมขังเวลานั้นให้ไปออกระเบียบเรื่องของการจองจำนอกคุกเมื่อรู้เรื่องระเบียบนี้ประชาชนส่วนใหญ่ก็ตั้งคำถามว่าการออกระเบียบของกรมเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับใครบางคนหรือไม่คนที่ว่านี้ก็คือคนที่ทำความผิดศาลตัดสินแล้วเจ้าตัวเองก็สารภาพยอมรับผิดแล้วและบอกว่าสำนึกในความผิดแล้วยังมีการ์ตูนที่เป็นภาพของข้าราชการมาขอความเมตตาจากนักโทษเด็ดขาดให้ช่วยใส่ชุดนักโทษเพราะการที่คนไข้ที่เป็นนักโทษเด็ดขาดไม่ยอมใส่ชุดนักโทษและไม่ยอมก้อนผมนั้นมันจะทำให้ข้าราชการโดนด่าแบบกระหน่ำกันเต็มโซเชียลมีเดียและยังมีข่าวว่านักโทษเด็ดขาดไม่ได้ทำตามระเบียบเรื่องของการลงทะเบียนนักโทษเรื่องนี้จริงหรือเท็จไม่มีใครรู้แต่มันมีข่าวลือออกมาแล้ว ถ้าข่าวลือเป็นจริงข้าราชการที่ไม่สามารถบังคับให้นักโทษเด็ดขาดทำตามกฎระเบียบได้โดยที่พวกเขาไม่เต็มใจรับใช้นักโทษเด็ดขาดคนนี้ก็เป็นคนที่น่าสงสารแต่ข้าราชการที่เต็มใจจะรับใช้และยอมทำบางสิ่งบางอย่างที่เอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษเด็ดขาดโดยไม่ละอายพวกเขาก็สมควรถูกประณามและมาโทษประชาชนไม่ได้ว่าที่พวกเขารู้สึกเช่นนั้นเพราะเขารักความถูกต้องอยากเห็นขบวนการยุติธรรมของไทยเป็นไปอย่างที่เที่ยงธรรมตามหลักธรรมาภิบาล ยังมีภาพการ์ตูนที่ออกมาเป็นชุดแสดงภาพนักโทษเด็ดขาดคนหนึ่งที่ไม่ต้องจำคุกแต่ไปถูกขังที่บ้านอย่างสุขสำราญเสริมสร้างภาพการ์ตูนอีกภาพหนึ่งที่นักโทษเด็ดขาดคนหนึ่งเหยียบหัวคนออกจากโรงพยาบาลไปนอนเพื่อใช้ชีวิตที่สุขสบายกับครอบครัวคนที่ถูกเขาเหยียบหัวบางคนประชาชนรู้สึกอยากจะประณามเพราะมองว่าคนเหล่านั้นยอมรับใช้นักโทษเด็ดขาดเพื่อผลประโยชน์บางอย่างแต่บางคนที่โดนนักโทษเด็ดขาดเหยียบหัวนั้นก็น่าสงสารเพราะพวกเขาจำใจจะต้องยอมให้เขาเหยียบเพราะไม่กล้าเป็นศัตรูกับนักโทษเด็ดขาดคนนั้นเพราะไม่รู้ว่าถ้าหากไปทำอะไรที่ขัดใจนักโทษเด็ดขาดตัวเองจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ยังมีภาพการ์ตูนที่มีนักโทษกระทืบองค์ประกอบต่างๆของขบวนการยุติธรรมพังทลาย อย่างย่อยยับเป็นภาพที่ไม่ต้องมีการอธิบายอะไรแต่สื่อความหมายชัดเจนมากมันเป็นภาพที่แสดงรู้สึกของประชาชนที่มองเห็นความบิดเบี้ยวของขบวนการยุติธรรมไทยจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นประชาชนที่มองว่านักโทษเด็ดขาดคนหนึ่งกำลังทำลายขบวนการยุติธรรมของไทยให้พังพินาศไปแล้ว ความรู้สึกเช่นนี้อาจจะหมดไปได้ถ้าหากความจริงทุกอย่างกระจ่างแล้วถ้าหากมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องนี้ตอบสนองความต้องการอยากรู้ของประชาชนที่ผ่านมามีทั้งไม่ตอบหรือถ้าหากมีการตอบบ้างก็จะตอบไม่ได้ชัดเจนว่าทำไมนักโทษเด็ดขาดถึงได้อยู่โรงพยาบาลนานขนาดนั้นโรงพยาบาลไม่มีความสามารถในการรักษานักโทษเด็ดขาดให้หายเพื่อกลับเข้าเรือนจำหรือ ประชาชนจำนวนมากนะครับมีข้อสงสัยทำไมต้องออกระเบียบการ จำขังนอกคุกเช่นนี้ตราบใดที่ประชาชนไม่ได้รับรู้ความกระจ่างเรื่องนี้ ความสงสัยจะไม่หมดไปคำถามและเสียงเรียกร้องให้เปิดเผยความจริงกระหึ่มต่อไปความสงสัยมันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีตรรกะที่สมเหตุสมผลในหลายประเด็นอย่าไปตำหนิคนสงสัยที่ต้องการเห็นการทำงานที่ตรงไปตรงมาของนักการเมืองที่มีอำนาจ และเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ตามตัวบทกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยไม่ ทำผิดมาตรา 157 นะเจ้าคะถึงเวลานั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีบางคนบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันยิ่งฝ่ากฎหมายนิรโทษกรรมที่รักกลับกันในปี 2556 แสะด้วยซ้ำไปนะ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้คือข้อมูลที่มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ณตอนนี้ ซึ่งแน่นอนครับการที่มันไม่มีอะไรที่ชัดเจน มันไม่มีอะไรที่โปร่งใส มันไม่มีอะไรที่ตรงไปตรงมา มันไม่มีตรรกะอะไรที่รองรับแบบสมเหตุสมผลแน่นอนครับประชาชนก็ต้องตั้งคำถามและสงสัย ก็มีข่าวที่ออกมาต่างๆนานานะครับ และถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป มันก็จะรุกลามขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าทำอะไรโปร่งใสชัดเจนตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็คลี่คลายทุกอย่างก็เข้าใจได้ อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับการที่ไม่ยอมพูดไม่ยอมบอกแล้วอ้างสิทธิ์ของนะครับของผู้ป่วยคำถามคือวันนี้ลองไปดูนะครับว่าทางกรมราชทัณฑ์เองทางหมอเองทางอะไรเองที่ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนักโทษอื่นๆ ที่ไปรักษานอกเรือนจำโดยเฉพาะนักโทษที่เขาเรียกว่านักโทษสามกลีบหรือนักโทษอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่โดนคดีต่างๆ แล้วออกไปรักษาตัวโรงพยาบาลโอ้โรงพยาบาลออกมาตั้งโอ้ยออกมาอย่างนี้อย่างนี้ออกมาอธิบายชัดเจนคำถามคือนะครับ คนป่วยเหล่านั้นเขาอนุญาตให้เปิดเผยข้อมูลเหรอครับ หรือว่าทางกรมราชทัณฑ์ออกมาเปิดเผยข้อมูลเองหรือยังไง แล้วการอ้างที่บอกทักษิณไม่ให้เปิดเผยข้อมูลเนี่ยแล้วทำไมคนเหล่านั้นโดนเปิดเผยข้อมูลการเจ็บป่วย นี่คือคำถามที่ประชาชนสงสัย นี่คือคำถามที่มันมีหลักฐานชัดเจนว่ามันมีความแตกต่างจริงหรือเปล่า มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ